สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth นะคะ กับหมวยธนวัน ปันโชติค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะจะพานักลงทุนมาเรียนรู้ 5 หัวใจสำคัญนะคะ ในการที่เราจะปั้นพอร์ตหุ้นของเราให้เติบโตค่ะ กับเซียนหุ้นชื่อดังนะคะ คุณแพทภาววิทย์ กลิ่นประทุมค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแพทแล้วค่ะ คุณแพทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณหมวยครับ
ค่ะ วันนี้จะชวนมาคุยเรื่องของการปั้นพอร์ตให้เติบโตนะคะ คุณแพทบอกว่ามีหัวใจทั้งหมดเนี่ย5ข้อด้วยกันนะคะ ที่เราจะสามารถปั้นจากพอร์ตเล็กๆของเรานะคะ ให้เติบโตมาเป็นพอร์ตที่ใหญ่ได้นะคะ เคล็ดลับของคุณแพทเนี่ยข้อแรกคืออะไรคะ
ครับเอามาเข้าประเด็นเลยเนาะคุณหมวยนะครับก็
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นผมว่ามันเป็นช่วงเวลาประมาณสัก2-3 ปีที่จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ทำให้พอร์ตเราสามารถเติบโตได้ อันนี้เกริ่นก่อนคุณหมวยผมว่าณช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ การกลัว ข้อผิดพลาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า มันเจ็บปวดน้อยกว่าการเสียโอกาส นะครับคือยุคนี้ถ้ายกตัวอย่างนะถ้าเราผมยกตัวอย่างสมมติว่าบิตคอยเนี่ยคุณหมวยถ้า10 ปีที่แล้วเนี่ยคุณหมวยซื้อบิตคอยสัก10,000
ค่ะ
บาทวันนี้ก็จะมี10
โอ้
ล้านแล้ว
นั่นน่ะสิคะแต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่มองไม่เห็นโอกาสตรงนั้น
ถูกไหม
รวมถึงหมวยก็มองไม่เห็นโอกาสตรงนั้นด้วยนะคะ
ใช่แต่วันนี้พอคนก็มาพูดถึงแบบโอ้ทุกคนพูดว่าคุณต้องมีบิตคอยมีบิตคอยโอเคมันก็อาจจะขึ้นนะแต่ว่ามันจะไม่ขึ้นแบบ Amazing เหมือนที่ผ่านมานะครับตอนนี้สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าในตลาดหุ้นเนี่ยก็จะมี ผมว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันจะเริ่มมีเสน่ห์กลับมานะครับโดยเฉพาะหุ้นที่มีขนาดเล็กนะคุณหมวยซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยสรุปกันเป็น5ข้อนะครับมาจากหนังสือเล่มนี้เลยคุณหมวย
ค่ะ โอ้โหนี่เป็นหนังสือเล่มใหม่หรือเปล่าคะเนี่ย
เป็นหนังสือเล่มที่18คุณหมวยโอ้ก็พูดง่ายๆว่าเล่มนี้มันเป็นแนวทางที่ผมแทบจะเปลี่ยนวิธีคิดจากเดิมทีผมลงทุนในหุ้นใหญ่เนาะเดี๋ยวนี้ผมแทบเงินแทบทั้งหมดเนี่ยใส่อยู่ในหุ้นเล็กหมดเลยนะครับอ่ะเรามาข้อที่1กันคุณหมวย
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่หนึ่งการปั้นพอร์ตหัวใจของการปั้นพอร์ตเนี่ยมันเริ่มจากพอร์ตไม่เริ่มจากหุ้นนะครับหลายคนไปคิดว่าจะไปหาหุ้นแล้วก็เนี่ยเจอหุ้นแล้วก็อัดเต็มแล้วก็จัดแล้วก็ร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไอ้การคิดแบบนั้นเนี่ยมันยากนิดหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าหมวยสังเกตนะถ้าเราไปซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเยอะมากเกินไปเนี่ยพอหุ้นมันแกว่งนิดเดียวเนี่ยผมว่าเราไม่สามารถถือได้แล้ว
ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมสมมุติว่าเราใช้เงินทั้งหมดเลยเรามีล้านหนึ่งเราใส่หุ้นตัวเนี้ยใส่เข้าไปล้านหนึ่งพอมันขึ้นไป2 ล้านเงี้ยเราก็โอ้โหดี3 ล้านดีพอลงมา2 ล้านโอ้ไม่ไหวขายขายขายเสร็จพอขายพูดมันขึ้นไป5 ล้าน10 ล้านอย่างเงี้ยคือ
อืม
นี่คือข้อจำกัดของคนที่เวลาเราไม่เล่นเป็นพอร์ตเนี่ยมันทำให้ใจเราแกว่งมากเกินไปนะครับอันนี้คือข้อที่สำคัญมากคือข้อที่หนึ่งดังนั้นเวลาการ
ค่ะ ค่ะแล้วเรา ต้องทำยังไงอะคะต้องทำยังไงคำข้อแรกเนี่ยค่ะที่ว่าสำคัญนี่คือถ้าเกิดเราอยากให้พอร์ตโตต้อง
ครับ
all in ไหมหรือเราต้องจัดพอร์ตยังไงอะคะ
ไม่ผมว่าคือเราต้องเลือกอย่างน้อยเหมือนเราเลือกม้าที่จะวิ่งเข้าไปแข่งนะครับคือเวลาไปแทงม้าอย่างเงี้ยคุณแทงตัวเดียวโอกาสถูกมันยากนะครับแต่ว่าอย่างเงี้ยผมบอกเฮ้ยคุณเลือกสัก5ตัวนะครับอย่างน้อยอย่างน้อยนะครับซึ่งการเลือก5ตัวเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยนะคุณหมวยเพราะว่าอะไรเพราะว่าโอกาสในช่วงนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยโอกาสการขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นทีเป็นเด้งๆหลายเด้งเหมือนในปัจจุบัน
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณหมวยสังเกตไหมเวลาหุ้นที่มันดีเนี่ยบางทีเราเห็นหุ้นขึ้น3เด้ง5เด้ง10เด้งอย่างเงี้ยมันมีถูกไหมครับแต่ไอ้เวลาเราเสียเนี่ยเราเสียแค่เด้งเดียวนะครับนั่นแปลว่าสมมติเราแบ่งเงินมาสมมติเงิน100,000แบ่งเป็น5ก้อนตัวละ20,000อย่างเงี้ยโอกาสที่เวลาลงเนี่ยเราก็เสียแค่เด้งเดียวคือ20,000แต่เวลาขึ้นเนี่ย20,000มันอาจจะกลายเป็น100,000ก็ได้
อืม ค่ะ อื
ถูกไหม
ม
แต่ถ้าเราไปเล่นตัวเดียวเนี่ยโอกาสที่พลาดเนี่ยคุณหมวยนึกภาพไหมว่าถ้าพลาดขึ้นลงมันเท่ากัน มันเหมือนกับว่าเราเห็นหลายๆคนที่เวลาปั้นพอร์ตเนี่ยคือพยายามปั้นพอร์ตได้กำไรตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้สุดท้ายพอตัวที่เสียมันทำให้เสียหมดทั้งหมดเพราะอะไรเพราะคุณไม่เล่นเป็นพอร์ตข้อที่1นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่2เนี่ยคือเราต้องเลือกหุ้นที่ไปได้ไกลนะครับไปได้ไกลหมายความว่าไงหมายถึงว่าคือเราเลือก
ค่ะ
upside downside เนาะตัวที่ไปได้ไกลก็คือว่าเราต้องมองว่าณตลาดปัจจุบันคุณหมวยว่า
อืม
ภาวะตลาดแบบนี้หุ้นตัวไหนไปได้ไกลกว่า นะครับซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะคุยแต่หุ้นตัวใหญ่เพราะมันมีความมั่นคงแต่วันนี้ถ้าสังเกตคุณหมวยมองไปในตลาดเนี่ยไอ้ตัวที่จะเจ๊งเนี่ยมันแทบไม่มีละ
ค่ะ
เพราะที่เจ๊งคือเจ๊งไปแล้วมันเจ๊งจากโควิดก่อนหน้านี้คือบริษัทเรียบร้อยไปแล้วแต่ตอนนี้ถ้าสังเกตเนี่ยขนาดหุ้นที่เข้ามาแล้วมันขึ้นมาแล้วมีการเพิ่มทุนเนี่ยมันยังไปต่อได้เลยถูกไหมครับ
อืม อ่าใช่ใช่
ดังนั้นตอนนี้เราต้องมองว่าไอ้ตัวที่มี upside เราต้องเลือกตัวที่มี upside เยอะหน่อย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตัวถ้าเทียบนะถ้าอยากให้ผมเลือกเนี่ยถามว่า
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมเนาะผมเลือกตัวหุ้นที่ตัวเล็กหน่อย
เลือกอะไรบ้าง
นะครับ
ไซส์เล็กคือดูมาจาก Market Cap เหรอะคะ
จำ Market ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะต้องประมาณไหนคะถึงที่เรียกว่าเล็กและมีโอกาสที่จะโตมี upside ขยับไซส์จากหลักหนึ่งไปอีกหลักหนึ่งได้
ก็ต่ำกว่า ต่ำกว่าหมื่นล้านนะครับต่ำกว่าหมื่นล้าน
ต่ำกว่าหมื่นล้าน
นะครับแล้วถ้า เกิด
Market Cap
เลือกลงมาได้เนี่ยผมว่าต่ำกว่า 5,000 ล้านก็ยังน่าสนใจนะครับคือสมัยก่อนเราจะคุยกันว่าโหหุ้นมันต้องเป็นระดับแสนล้านมันถึงจะมีความมั่นคงแต่วันนี้ข้อจำกัดของ
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์เศรษฐกิจโลกและโควิดเนี่ยผมว่าทำให้หุ้นใหญ่เนี่ยไปต่อค่อนข้างยากเราสังเกตนะคุณหมวยว่าบริษัทใหญ่ตอนนี้ก็มาแตกให้เล็กลงอ่ะปตท.แตกบริษัท
อ่า
OR ออกมา SCB แตกบริษัทลูกเนี่ยสังเกตไหมว่าคือทุกคนทำเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามองแล้วว่าข้อจำกัดของการที่จะไปเป็นแผงเนี่ยมันไปไม่ได้นะครับแต่ภายในตัวใหญ่เนี่ยมันจะมี
ค่ะ ค่ะ
super stock อยู่เหมือนที่เราเคยเห็นน่ะ KTB อ่ะ ผ่านมา10ปีไม่เคยไปไหนเลยแต่ KTC บริษัทลูกเนี่ยตัว credit card นะคุณหมวยใส่เงินเข้าไป10ปีที่ผ่านมาใส่เป็นล้านหนึ่งใน
ค่ะ
KTC เนี่ยกลายเป็น50ล้านในปัจจุบัน นะครับแต่ถ้าเกิดไปซื้อหุ้นแม่เนี่ยผ่านมา10ปีล้านหนึ่งวันนี้ก็ล้านกว่าๆเท่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คุณแพทคะนอกจากตัวของ Market Cap Size ที่แนะนำก็คือต่ำหมื่นล้านต่ำ5,000 ล้านแล้วเนี่ยนะคะมันมีอะไรอีกที่จะเป็นตัวสะท้อนหรือว่าเป็นตัวบ่งชี้ว่ามีโอกาสที่จะเปิดเพดานด้านบนขึ้นได้อะค่ะ
ข้อที่3เลยนะนี่สำคัญมากก็คือในเรื่องของการเข้าใจรอบคุณหมวยรอบคืออะไร
ค่ะ อืม
รอบก็คือรอบมันมีต้นรอบกลางรอบแล้วก็ปลายรอบนะครับข้อสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องใช้ประสบการณ์นิดหนึ่งแต่ถ้าเราเริ่มเข้ามาศึกษาจริงจังเนี่ยผมว่าเราจะสามารถหาเรื่องรอบได้ง่ายขึ้นข้อสังเกตนะของต้นรอบก่อนต้นรอบก็คือว่าช่วงที่หุ้นเนี่ย
ค่ะ
volume ไม่ค่อยมีคุณหมวย volume น้อยไม่ค่อยมีข่าวดีนะครับคือพูดง่ายเป็นช่วงที่ซื้อหุ้นค่อนข้างยาก
ค่ะ
นะถ้าเป็นนักทุนรายย่อยก็จะบอกโอ้กลัวว่าซื้อแล้วออกไม่ได้ถูกไหมคุณหมวยซื้อแล้วแบบเฮ้ยติดทำไงแต่เนี่ยจริงๆแล้วมันคือต้นรอบนะครับต้นรอบเนี่ยระยะหวังผลเนี่ยบางทีเราหวังไม่ได้ถึง3เด้ง5เด้งก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสำหรับคือแล้วถ้าเกิดเป็นหุ้นตัวเล็กบางทีเราหวังอาจจะได้ถึง10เด้งเลยนะครับสำหรับบางตัวที่สามารถทำได้แต่ตัวใหญ่เนี่ยถึงเราเข้าต้นรอบเนี่ยโอกาสโอ้โห2เด้ง3เด้งนี่ก็เหนื่อยแล้วนะคุณหมวยถูกไหมเพราะบริษัทมันใหญ่มากนะครับดังนั้นโอกาสที่มันจะขึ้นหลายๆเด้งเนี่ยมัน
อืมอืมอืม ค่ะ ใช่
ก็ยากขึ้นนะครับแต่ข้อสังเกตตรงนี้ต้องไปดูก็คือว่า
ค่ะ
คนส่วนใหญ่อะมักจะไปเข้าปลายรอบปลายรอบคือช่วงที่ volume เยอะๆคือพอ volume เยอะเนี่ยแล้วมีข่าวดีมากๆเนี่ยจริงๆตอนนี้มันไม่น่าเข้าแล้วคุณหมวย
ค่ะ อืม
มันกลายเป็นว่ามันเป็นช่วงปลายรอบนะครับที่คนติดหุ้นบ่อยๆอ่ะที่บอกว่ามือใหม่แล้วซื้อทำไมฉันซื้อแล้วมันหุ้นมันทำไมซื้อแล้วขาดทุนตลอดอย่างเงี้ยดวงไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่ดวงไม่ดีคุณไปเข้าในช่วงของปลายรอบนะครับตรงเนี้ยก็ต้องระวังดูในเรื่องของรอบให้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วกลางรอบนี่มันมีอะไรเป็นตัวบ่งชี้คะว่าตอนนี้มันอยู่ต้นอยู่กลางอยู่ปลาย
กลางรอบมันเป็นช่วงพักฐานของหุ้นคุณหมวยนะครับในตลาดตอนนี้ถ้าไปดูเนี่ยแต่หลายๆตัวตอนนี้อยู่ในช่วงกลางรอบนะกลางรอบเวลาการปรับฐานเนี่ยมันจะลงมาประมาณสัก30ถึง
ค่ะ
50%
ค่ะ
นะครับคือมันขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วเอื้องหนึ่งแล้วลงมา 35% เพื่ออะไรเพื่อที่จะไปต่อ
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นคือผมว่าหาหุ้นกลางรอบตอนนี้หาง่ายกว่าต้นรอบนะครับ
ค่ะ
ต้นรอบเนี่ยจริงๆมันผ่านมาแล้วต้นรอบคือช่วงประมาณสัก ปีที่แล้วในช่วงประมาณสักมีนาคมปี 2020
ช่วงเซ็ตหลุดพันอะไรประมาณนั้นเลยป่ะคะ
ใช่เซ็ตหลุดพันตอนนั้นน่ะคือผมว่าแทบทุกตัวเลยคุณหมวยถ้าใครหลับตาซื้อนะวันนี้ พอร์ตโหผมว่าไปหลายเด้งแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงของช่วงกลางรอบนะครับซึ่งกลางรอบเนี่ยถามว่าการเข้าก็ต้องดูเหมือนกันนะครับคือบางทีเวลาหุ้นที่อยู่กลางรอบเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคุณหมวยกว่ามันจะกลับตัวมาอย่างจริงจังแล้วก็ไปอีกพอสมควรเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ต้องอ่านเกมให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือคุณสมบัตินะคะ แล้วเรื่องของ timing เนี่ยมีส่วนด้วยหรือเปล่าคะ เพราะว่าเราก็อยากจะได้หุ้น10เด้งนะคะอย่างที่คนอื่นเขาได้กัน แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเวลาจังหวะที่เหมาะที่ควรเนี่ยจะต้องถือขนาดไหนนะคะ ควรที่จะต้อง เข้าจุดไหนออกจุดไหนถึงจะได้หุ้นหลายๆเด้งเหมือนเขาบ้าง
คือจริงๆเนี่ยการเล่นหุ้นที่ตัวที่ขนาดเล็กหน่อยคุณหมวยนะครับคือปัญหามันก็คือว่า หุ้นเล็กมันก็อยู่ท่ามกลางหุ้นปั่นด้วยเหมือนกัน นะครับ
ค่ะ
แต่หุ้นปั่นต่างกับหุ้นที่ไปด้วยพื้นฐานขนาดเล็กเนี่ยมันต่างกันตรงไหนผมว่ามันต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเป็นหุ้นปั่นเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาไม่ได้สนที่จะถือหุ้นตัวนี้คุณหมวยคือเขาต้องการที่ว่าจะปั่นให้ราคามันวิ่งอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยหุ้นลักษณะแบบนี้ตัว trading volume มันจะสูงมากเกินไปนะครับคือถ้าเราดู
อืม
market cap เนี่ยแล้วเทียบว่าสมมติ market cap พันล้านเนี่ยแต่เทรดกันพันล้านอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าหุ้นตัวนี้มันร้อนแรงเกินไปนะครับถ้ามันไม่ใช่ปลายรอบมันก็คือช่วงที่เจ้าของเนี่ย
ค่ะ
คือไม่ได้จริงจังกับธุรกิจนั้นมากเกินไปนะครับบางทีถ้าเกิดเป็นหุ้นปั่นคุณหมวยสังเกตไหมว่าเจ้าของเนี่ยเขาแค่ต้องการลากราคาขึ้นไปแล้วพอถึงจุดหนึ่งพอมี
อืม
volume เยอะๆเนี่ยเขาก็โยนของออกให้กับรายย่อยนะครับแล้วเนี่ยปัญหาก็คือ
รายย่อยก็ติด
รายย่อยจะไปติดถูกไหม
ใช่
แล้วพอไปติดก็เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่เขาจะกลับมาบางทีเขาอาจจะไม่กลับมาก็ได้เพราะว่าหุ้นตัวนั้นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้พื้นฐานนะครับดังนั้นเวลาการไอ้แกะพื้นฐานเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเวลาผมเข้าไปดูเนี่ยผมจะดูว่ากิจการเนี่ยหลักๆนะคุณหมวย
มีอะไรบ้างคะ
คือเวลาดูว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่มีพื้นฐานจริงๆหรือเปล่าเนี่ยผมดูว่าสินค้าที่บริษัทเนี่ยทำจริงๆมันคืออะไรถ้ามันเป็นของที่
อืม
มีอนาคตเนี่ยเราก็ดูออกแล้วมันมีแบรนด์มีอะไรอย่างเงี้ยคือพวกแบบเนี้ยคือมีตรายี่ห้อคุณหมวย
ค่ะ
สมัยก่อนมันจะเป็นแค่ OEM เนาะรับจ้างผลิตนะครับแล้วก็ทำมาตีหัวเข้าบ้านออกไปแต่ถ้าเกิดสินค้าที่เจ้าของไม่อยากจะปล่อยคืออะไรคือสินค้าที่มันอยู่ติดตลาดแล้วก็สามารถที่จะแบบขยายต่อไปได้นะครับอะไรพวกแบบเนี้ยนะครับผมว่ามันก็คือหุ้นที่สุดท้ายมันจะกลายเป็น super stock นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันขึ้นเยอะเหมือนกันคุณหมวยไม่ว่าจะเป็นหุ้นปั่นหรือว่าหุ้น
อืม
super stock แต่สุดท้ายไอ้
อ่า
super stock เนี่ยเจ้าของอ่ะไม่ค่อยขาย นะครับแต่หุ้นปั่นเนี่ยพอปั่นไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยรายใหญ่ขายทิ้งหมด
ค่ะทีนี้
นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มี value อะไรข้างหลังเลยนะครับทุกอย่างมันคือ story ที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วมันไม่ได้มี product support มันไม่ได้มี
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ ครับ
free float สำคัญด้วยไหมคะที่บอกว่าเจ้าของขายไม่ขายต้องอยู่ยังไงบ้าง
Free float จริงๆผมว่าดูยากนะครับเพราะ free float มันมาทีหลังมันประกาศทีหลังนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาผมสังเกต volume เป็นหลักคือถ้าเกิด volume มันเยอะมากๆเนี่ยบางทีผมต้องขายก็ขายบ้างนะครับถ้าเราซื้อหุ้นตัวนั้นเยอะเนี่ยเวลา
อืม
volume มันหนักมากๆเนี่ยบางทีเราต้องขายตามไม่งั้น
ค่ะ
ถ้าเราถือไว้เนี่ยบางทีผมเห็นบางตัวราคาย่อมา 60% เลย
อืม
นะครับมันก็ทำให้เราบางทีมันไปต่อนะย่อมา 60% เพื่อที่จะสร้างฐานแล้วก็ไปต่อแต่ว่าคือถ้าเราไม่ขายออกมาบางส่วนเนี่ยมันจะทำให้เราอึดอัดมากคุณหมวย
ค่ะ
นะครับคือแบบนี้มันสุดท้ายพอมันย่อลงมาถ้าเราไม่ได้พร่องออกไปบางส่วนเนี่ยพอมันย่อมาเยอะเนี่ยบางทีเราบอกโอ้ทำใจไม่ไหวสุดท้ายเราต้องขายไปพอขายเสร็จมันขึ้นรอบใหม่โดยไม่มีเรานะครับคือไอ้การ
ค่ะ
manage พวกนี้มันทำให้ พอร์ตเราเนี่ยสามารถเติบโตโดยที่เราคือการอยู่ในตลาดเนี่ยมันไม่ใช่การแบบคือผมชอบพูดคำว่าทนรวยเนาะแต่ทนรวยมันไม่ใช่การเข้าไปซื้อหุ้นแล้วก็ทนตลอดไปไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปของข้อ4หรือเปล่าคะที่บอกว่าเราต้องดูเหมือนทางหนีทีไล่ด้วย
ใช่ข้อที่4เนี่ยผมว่าวันนี้มันเปลี่ยนไปก็คือว่า เจ้ามือเปลี่ยน นะครับคือถ้าเราเล่นหุ้นมานานคุณหมวยอยู่ตลาดนานก็จะรู้ว่าเจ้ามือสมัยก่อนโหดกว่านี้อีก
ค่ะ
นะครับเจ้ามือสมัยก่อนคือ ปั่นขึ้นมาไม่มีพื้นฐานทุบทิ้งจบเลยนะครับถามว่ามันยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ประปรายตอนนี้ตลาดหุ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเห็นเจ้ามือรุ่นใหม่เนี่ยจะทำพร้อมพื้นฐานด้วย
อืม ค่ะ
นะครับก็คือพูดง่ายปั้น market cap
อืม
นะปั้น market cap แล้วดูดสภาพคล่องไปเรื่อยๆจนราคาหุ้นขึ้นไปจนแบบกลายเป็นหุ้นที่ดีแต่ว่ามันต้องมีพื้นฐานตรงที่ว่า หุ้นแบบนี้สินค้ามันต้องเป็นสินค้าที่มีอนาคตคุณหมวย
ค่ะ
นะครับคือเวลาเราดูธุรกิจวันนี้เราไม่ใช่แค่การเล่นหุ้นแล้วเราต้องมองในมุมว่าเอ๊ะแล้วเจ้าของคิดยังไงกับบริษัทนี้นะครับเพราะถ้าเกิด มันเป็นสินค้าที่มีอนาคตอะเรารู้ว่าโอ้โหตัวนี้มันขยายต่อไปได้เนี่ยตอนนี้ มันขายมันมีโอกาสอยู่ที่อาจจะขายได้หลักพันล้านเนี่ยแต่ถ้าเกิดมองไปอนาคตเนี่ยตัวนี้มันสามารถไปได้เป็นหมื่นๆล้านอย่างเงี้ยโอ้โหเจ้าของยังไงก็ไม่ขายหมดนะครับแล้วเขาก็มีแนวโน้มที่ว่าจะทำแบบเก็บหุ้นสภาพคล่องแล้วดึงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งแบบนี้ผมว่ามันเป็นวิธีคิดของคนรุ่นใหม่ก็คือเขาเรียกอะไรปั่นให้ถึงดวงดาวอ่ะคุณบวย
ค่ะ ค่ะ ค่ะดู
นะครับ
สินค้าดูเจ้าของแล้วเนี่ยอัตราส่วนทางการเงินยังจำเป็นไหมสำหรับหุ้นเล็กแล้วมันแตกต่างจากหุ้นใหญ่ยังไงบ้างคะ
คืออัตราส่วนทางการเงินเนี่ยผมว่าก็มีความสำคัญแต่ว่าตัวหุ้นเล็กเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับคือสมมุติว่ามันเกิดวิกฤตเนี่ยแป๊บเดียวหุ้นมันก็สามารถ turnaround ได้แล้วมันต่างกับสมมติว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยสมมติกำไรเป็นหมื่นๆล้านพอขาดทุนทีเนี่ยมันไม่ใช่จะหันเรือแบบกลับทิศทางได้เร็วแต่ถ้าตัวเล็กๆเนี่ยบางครั้งพอปีที่แล้วขาดทุนปีนี้มันอาจจะกำไรได้เลยนะปีหน้าต่อไปกำไรทบเท่าตัวอย่างเงี้ยนะครับจริงๆผม
ค่ะ อืม
มีตัว Sweet Spot ที่ผมมองเนี่ยผมชอบหุ้นที่เร่งกำไรจากประมาณ100ล้านไปถึงประมาณ500ล้านนะครับนี่คือ Sweet Spot เลยที่ผมมองว่าเป็นหุ้น5เด้ง
อื ม
นะครับแต่เนี่ยกำไร
ค่ะ
ถามว่าไอ้ตัวยอดขายเท่าไหร่อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนประกอบนะแต่ส่วนประกอบที่สำคัญเนี่ยผมว่าคือบางตัวเนี่ยกำไรไม่ถึง100ล้านแต่ถ้าเกิดเขาสามารถเร่งขึ้นมาเนี่ยจากกำไรไม่ถึง100ล้านเป็น100ล้านปีหน้า200 300 400 500เนี่ยทั้งหมดถ้าเขาทำแบบนี้ได้พวกนี้กลายเป็นหุ้น10เด้งได้เลยนะครับแล้วหุ้นพวกแบบนี้มันจะเป็นหุ้นสำหรับ
ค่ะ
เขาเรียก growth investor ที่นักลงทุนที่มองเรื่องของการ growth เนี่ยเข้ามาถือจะสังเกตเห็นว่าเซียนหุ้นของตลาดหุ้นเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆสมัยก่อนคือ VI หมวยถูกไหม
ใช่
VI คือซื้ออะไรซื้อ 7-Eleven ซื้อ
อืม
หุ้นใหญ่ๆอ่ะ
แล้วถือยาวไป
หุ้นค้าปลีก
ค่ะ
คือแล้วถือยาวๆนะครับแต่ถามว่าวันนี้ บริษัท <laughs> กำไรหลักแบบโหหลักจะหมื่นล้านจะเพิ่มเป็น 20,000 ก็หืดขึ้นคอแล้ว นะครับในยุคที่ผ่านมาเนี่ยพอหลังจาก
ค่ะ
VI มันจะกลายเป็น Growth Investor นะครับที่เราเห็นหลายหลายคนไม่ว่าจะเป็นหมอพงศักดิ์หรือว่า คุณที่เข้าไปถืออะไรนะ ที่เหมือนเป็นรายใหญ่ที่เข้าไปถือหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น growth ละ
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้ผมว่ามันจะมาอีกเลเวลหนึ่งแล้วก็คือ growth สุดๆนะครับหุ้นมันก็จะกลายเป็นหุ้นที่เล็กลงนะครับแล้วก็มีความซิ่งอยู่ในพูดง่ายๆว่ามีความผันผวนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งมันจะเป็น
ค่ะ ค่ะ แต่ก็ มีโอกาสโต
generation ต่างๆของตลาดนะครับ
ค่ะ คือตลาดเปลี่ยนนักลงทุนก็ต้องปรับคุณแพทเองก็ปรับด้วยเหมือนกันเพื่อที่จะให้พอร์ตโตนะคะ ทีนี้เนี่ย ในความ growth ที่ว่าเนี่ยนะคะที่ว่าอาจจะโตจากหลักสิบไปเป็นหลักร้อยหลายๆร้อยเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่เทรนด์ของอุตสาหกรรมนั้นๆด้วยไหมหรือว่ามันจะแฝงอยู่ในแต่ละอุตสาหกรรมคุณแพทมีวิธีการเฟ้นการเลือกหุ้นอย่างนั้นมาได้ยังไงอะคะ
จริงๆตอนนี้ผมชอบหุ้นเบานะครับหุ้นเบาคืออะไรหุ้นเบาก็คือว่าหุ้นที่
หุ้นเบา คือ
พูดง่ายๆเวลาขึ้นก็ไม่ค่อยมีใครอยากขาย เวลาลงก็ไม่ค่อยมีใครอยากขายคุณหมวยจะบอกว่าโหงั้นมันจะเป็นหุ้นที่คนไม่สนใจหรือเปล่า
อืม
มันจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับหุ้นเบาเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นที่มี
ค่ะ
ลักษณะของการที่ว่าคือพอเรามองไปในอนาคตเนี่ย มันมีอนาคตเยอะนะครับอย่างถามว่าปัจจุบันผมจะมองอะไรผมจะมองบริษัทที่
ค่ะ
หุ้นเบามันก็จะมาจากธุรกิจที่มันเบาธุรกิจที่มันเบาก็คือมันอยู่ในช่วงของ เทรนด์ของตลาดโลกใช่แล้วนะครับ แต่ว่ามันในประเทศไทยเนี่ยเราจะไปหาเทรนด์คนจะไปบอกว่าเราอยากได้หุ้นแบบGoogle มีไหมนะครับ Facebook อย่างเงี้ยแบบไม่มีอ่ะประเทศไทยไม่ใช่
อืม
เราไม่ใช่ environment ของ high tech นะครับแต่ผมว่าประเทศไทยเนี่ยคือ
ค่ะ
สภาพแวดล้อมเนี่ยมันคือ consumer product นะครับสินค้าที่คือพูดง่ายๆการสร้างแบรนด์สร้าง value added กับสินค้าที่มีการเติบโตเทรนด์สุขภาพอย่างเงี้ยเทรนด์ความงามนะครับ
ค่ะ อืม
คือหุ้นพวกแบบเนี้ยถ้าเวลาเขาทำ product ได้ถูกต้องเนี่ยเปี้ยงเดียวเนี่ยหุ้นมันเปลี่ยนหลายเด้งได้เลย
อืมอืม
นะครับมันต่างกับหุ้นที่เป็นสมัยก่อนนะที่เราแบบโอ้มีโรงกลั่นต้องลงทุนทีแสนล้านอย่างเงี้ยโรงไฟฟ้าลงทุนกันทีแบบผมว่าอันนั้นมันค่อยๆเปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆถามธุรกิจนั้นมันยังอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้นะครับแต่มันจะไม่สร้างไอ้เศรษฐีรุ่นใหม่เศรษฐีรุ่นใหม่มันจะเกิดแบบเนี่ยออกสินค้าตัวเนี้ยเดิมทีขายเท่านี้แต่วันนี้สินค้าตัวนี้ตัวเดียวทำให้บริษัทสามารถเปลี่ยนได้เลยอย่างเงี้ยผมจะชอบหุ้นแบบนี้เพราะมันคือหุ้นที่มันเบาแล้วมันคือพูดง่ายๆอันนี้มันคือหุ้นฟ้าเปิด
ค่ะ ค่ะ
มันไม่เหมือนกับว่าโอ้ถ้าคุณอยากได้หมื่นล้านคุณต้องลงทุนแสนล้านนะคุณถึงจะได้หมื่นล้านอะไรเงี้ยอันนั้นคือหุ้นโบราณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ประมาณอย่างนั้น
ทีนี้ การติดตามหุ้นฟ้าเปิดที่ว่าเนี่ยนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าฟ้าเปิดตัวนี้จริงหรือว่าถึงเวลาที่ต้องถอยแล้วคุณแพทมีเคล็ดวิธีการดูยังไง
ต้อง track ไปเรื่อยๆคุณหมวย
อืม
นะครับอย่างที่บอกอะถามว่าเราอยากอดทนที่จะถือมันเนาะแต่ว่าระหว่างทางเราต้องดูด้วยว่าเจ้าของเนี่ยเขาไปในทางที่ถูกต้องหรือเปล่าเดินหลงทางหรือเปล่านะครับเพราะบางครั้งเนี่ยมันมีสิ่งยั่วใจเยอะนะครับเพราะหุ้นที่มันเป็น
ค่ะ
super stock แบบนี้ราคามันจะแพงตลอดและบางครั้งเนี่ยผมว่าบางทีเจ้าของก็จะบอกโหขนาดนี้เหรอถ้าวันนี้ฉันขายฉันได้ พันล้านตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยฉันอาจจะแบบว่าเออพอแล้วล่ะพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็ทำให้เราก็ต้อง
อืม
track อยู่เรื่อยๆนะครับคืออย่างน้อยก็ต้อง quarter ละครั้งก็ต้องดูว่าผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยมันยังอยู่ในเทรนด์ของการเติบโตหรือเปล่า นะครับเพราะถ้าเกิดข้อสังเกตมันเริ่มออกมาเช่นแบบว่าอะไรเช่นแบบว่ากำไรเบ่งขึ้นมายอดขายไม่โตแล้วเราอาจจะเฮ้ย market share มันเริ่มไปต่อไม่ได้หรือเปล่านะครับอะไรพวกแบบนี้เพราะอันนั้นมันอาจจะเป็นการบ่งบอกปลายรอบนะยอดขายไม่โตอ่ะแต่กำไรโตอ่ะนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้ากำไรโตเนี่ยราคาหุ้นมันยังไปต่อไงนะครับซึ่งอย่างนั้นถ้า volume มาเนี่ยบางทีผมว่าอาจจะต้องพร่องออกบางส่วนนะครับเพราะว่าก็แปลว่าเฮ้ยมันเริ่มตึงแล้วอ่ะซึ่งข้อสังเกตพวกนี้มันมาจากในอดีตที่เราเห็นเนาะไม่ว่าจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
หุ้น อย่าพูดชื่อก็เลยเนาะแต่ว่า เป็นหุ้นที่แบบว่าคนติดเยอะนะครับเพราะคนไปหวังว่าโหเนี่ยอันเนี้ยหุ้นเนี้ยมันงามเปลี่ยนโลกอะไรเงี้ยผมบอกมันก็คงไม่ใช่อย่างนั้นนะมันก็ต้องดู
อ่าแปลว่า ค่ะ
track ไปเรื่อยๆระหว่างทางนะครับ
ค่ะทีนี้หัวใจสำคัญข้อสุดท้ายที่เราจะปั้นนะคะจากเล็กไปใหญ่จริงๆเนี่ยนะคะ สำหรับคุณแพทเนี่ยถือว่าสำคัญที่สุดหรือเปล่าสำหรับข้อ5
ข้อ5เนี่ยผมว่าสำคัญนะจริงๆสำคัญทุกข้อนะครับข้อ 5มันคือเรามีศรัทธาเกี่ยวกับแนวทางของเราหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับคือในตลาดหุ้นเนี่ยทั้งนักลงทุนและเจ้าของเนี่ยถ้าคุณเข้ามาแล้วต้องการแค่เงินเร็วๆเนี่ยส่วนใหญ่พอร์ตไม่โตคุณหมวย
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะสมมติว่าเราซื้อหุ้นพอกำไรแล้วเราเห็นเงินปั๊บเราบอกโหอยากได้พอขายเสร็จมันไปต่ออีกโห3เด้ง5เด้งมันอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากที่จะให้มันเติบโตในมุมเจ้าของเนี่ยเขาต้องผมชอบเจ้าของที่เข้ามาสร้างอาณาจักรก็คือว่าเขามองหุ้นนี้คือชีวิตของเขานะครับเขาสร้างอาณาจักรอันนี้คือเข้ามาเนี่ยได้เงินจาก IPO มาเอามาต่อยอดไม่ใช่ได้เงินจาก IPO มาฉันสบายฝากไว้ในธนาคารเฉยๆแค่จ่ายหนี้หุ้นแบบนี้มันไม่ไปไหน
อืม
นะครับ
ค่ะ
เจ้าของต้องกล้าเอาเข้ามาเนี่ยการขยายเนี่ยมันไปนี่เอาไปอันนี้ไปเทคตรงนี้ไปซื้อตลาดตรงนี้ไปขยายตลาดตรงนี้อย่างเงี้ยคือเราต้องเริ่มเห็นว่าเจ้าของเขาต้องการที่จะให้ธุรกิจมันเติบโตไม่ใช่เข้ามาเพื่อแบบอ๋อ conservative เงี้ยคือยุคนี้ไม่ใช่ยุค conservative นะครับเพราะ
ค่ะ
conservative เราไปเล่นหุ้นใหญ่ก็ได้ถูกไหมคุณหมวยคือหุ้นใหญ่เยอะแยะ conservative ได้ประมาณ
ใช่
ปันผล 5% ถือไว้จากตรงนี้ไปก็น่าจะได้สัก 100% เท่าตัวอะไรเงี้ยแต่ ผมไม่ได้มองอย่างนั้นไงผมมองว่าอะไรที่มันเล็กมันเซ็กซี่กว่าใช่ไหมคุณหมวย
<laughs> อืม ใช่นะคะแล้วก็สำคัญในคุณแพทชอบพูดว่าเราต้องอดทนรวยทนรวยให้เป็นคุณแพทมีความอดทนขนาดไหนแชร์ประสบการณ์นิดนึงแล้วก็อยากจะแนะนำนักลงทุนให้อดทนขนาดไหนเพื่อที่เราจะปั้นพอร์ตเล็กไปโตได้
ครับ จริงๆอดทนรวยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะอะไรเพราะว่าพอมันมีบางตัวนะคุณหมวยที่เราถือเนี่ยสุดท้ายราคามันกลับมาที่เดิม
อืม
นะครับมันก็สร้างความเจ็บปวดให้กับคนที่ถือยาวเนาะนะครับแต่ที่ผมมาพบเนี่ยไอ้ตัวที่มันไม่ค่อยกลับมาที่เดิมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวที่มีขนาดเล็กคุณหมวย
ค่ะ
แล้วมันสามารถเปลี่ยนเป็น super stock พวกนี้จะไม่กลับมาที่เดิมราคามันจะไปแล้วมันจะสร้างเศรษฐีรุ่นใหม่อ่ะ นะครับเหมือนที่ผมบอกว่ารอบที่ผ่านมา10ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเซียนหุ้นรุ่นใหม่เกิดขึ้นเยอะมากเลยพวกนี้เกิดจากหุ้นเล็กหมดนะไม่ได้เกิดจากหุ้นใหญ่
ค่ะ
นะครับหุ้นเล็กที่เปลี่ยนตัวเองหรือว่าหุ้นขนาดกลางที่เปลี่ยนตัวเองมาเป็นหุ้นขนาดใหญ่แต่เขาได้ถือเนี่ยณช่วงเวลานั้นๆนะครับพอมันใหญ่แล้ววันนี้คนก็บอกโอ้นี่ไงฉันอยากรวยบ้างเหมือนวันนี้คนอาจจะบอกโอ้อยากไปถือ KTC แล้วหวังว่ามันจะโตแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้แล้วไง
อืมอืมอืม
นะครับหรือวันนี้ใครมาซื้อ AOT โอ้หวังว่า AOT จะโตเป็น50เด้งเหมือนช่วง10ปีที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับมันต้องไม่ใช่ตัวเดิมเพราะผมเชื่อมั่นอย่างนี้ว่า
ค่ะ
อะไรที่มันทำให้คนอื่นรวยไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ทำให้เรารวย และมันอาจจะมีแนวโน้มที่ทำให้เราซวยด้วยคุณหมวยตรงนี้ต้องระวัง
อืม
นะครับดังนั้นเวลาแบบคือการที่เป็นนักทุนมันต้องใจแข็งนิดหนึ่งไม่ใช่การบ้าจี้ว่าโอ้เนี่ยเห็นไหมคนอื่นเขารวยตรงนี้ไอ้ถ้าคนอื่นเขารวยตรงนี้แปลว่ามันแทบจะไม่เหลืออะไรให้คุณแล้ว นะครับแล้วเวลาผมมองผมจะมองหาที่มันเป็น
ค่ะ
Blue Ocean ไม่ใช่ Red Ocean นะ Blue Ocean ที่อะไรที่คนมองข้ามนะครับ
อืม
แล้วเรากล้าที่ไปลงในมันเปล่าแล้วเรามีความเชื่อมั่นในการถือหรือเปล่าเพราะถ้าลงเข้าไปแล้วมันขึ้นไป5เด้งก็จริงแต่ขึ้นไปนิดเดียวเราก็ขายแล้วอ่ะอันนี้แปลว่าเราไม่ได้เชื่อมั่น ในวิธีการของเราจริงๆพอร์ตมันก็ไม่สามารถโตได้นะครับ
ค่ะแล้วอย่างคุณแพทเองเคยอดทนรวยได้นานที่สุดเท่าไหร่
โหนานที่สุดแล้วครับก็มีหุ้น10เด้งก็มีนะคุณหมวย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ไอ้ที่ขึ้นไป5เด้งแล้วกลับมาที่เดิมก็มีนะ นะครับ
<laughs>
คือตรงเนี้ยมันอย่างที่บอกเนี่ยผมว่า มันเป็นคือพอเราอยู่ในตลาดเราค่อยๆเก็บชั่วโมงบินนะครับและสุดท้ายผมว่าคือเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าพอเราอยู่ในตลาดนานๆเราเจอทั้งโหดีมากๆเจอทั้งแย่มากๆอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เราจะไม่ค่อยเชื่อกับสิ่งที่คนพูดอะนะครับคือมีความเคลือบแคลงตลอดเวลาดีกว่า
ค่ะ อืม
นะครับเช่นมีคนบอกว่าอันนี้รวยแน่ๆผมแทบจะหนีห่างไม่สนเลย นะครับหรือว่าบางทีคนบอกโหอันนี้มันไม่มีอนาคตแล้วบางทีผมเข้าไปดูแล้วผมเฮ้ยเราซื้อเยอะด้วย คุณบอกไม่มีอนาคตใช่ไหมนี่ไงมีอนาคตแล้วนะครับคืออะไรพวกนี้มันจะต้องเป็นคนที่พูดง่ายๆว่าเราต้องกล้า
อืม
challenge ตัวเองนะครับ
ค่ะ
เพราะผมสังเกตตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโลภนะคุณหมวย การลงทุนครั้งนั้นเนี่ยมักจะซวย นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราโลภเนี่ยแปลว่าเรากลัวว่าโอ้โหเราเห็นมันขึ้นมาเยอะแล้ว คนอื่นเขารวยหมดแล้วเรากลัวเราจะไม่รวยบ้างเนี่ยส่วนใหญ่เวลาไปซื้อพวกนั้นเนี่ยจะซวยนะครับ
อืม
รวมถึงข้อมูลพวก insider ด้วยนะครับเพราะ insider เนี่ยชอบเชียร์หุ้นที่มันพื้นฐานมันคลุมเครือมากๆนะครับแล้วก็บอกว่าอันนี้
ค่ะ
inside แล้วชัวร์อย่างเงี้ยไอ้ความชัวร์ต้องบอกว่าความชัวร์ในตลาดหุ้นไม่มี นะครับตรงเนี้ยมันเราต้องค่อยๆปรับค่อยๆดูวิธีคิดและจับอารมณ์ตัวเองให้ได้เหมือนธรรมะเลยนะเหมือนพูดธรรมะใช่ไหมแต่จริงไม่ใช่
ค่ะ สุดท้ายนะคะคุณแพทย์อยากจะให้แนะนำนักลงทุนบริหารความเสี่ยงภายใต้การปั้นพอร์ตด้วยหุ้นขนาดเล็กให้พอร์ตเราโตหน่อยค่ะ
ก็ต้องหัดเป็นคนช่างสังเกตนะครับหุ้นตลาดไอ้หุ้นตัวเล็กเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องบอกว่ามันเวลามันขึ้นเนี่ยมันชนะหุ้นตัวใหญ่แบบกระจุยกระจายนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าเกมพลิกตลอดเวลานะครับคือหุ้นตัวเล็กต้องมีเรื่องของหน้างานค่อนข้างเยอะนะคือหมายถึงว่าคุณต้องไปสังเกตคือจุดที่น่ากลัวของหุ้นตัวเล็กก็คือช่วงที่มี volume มากๆ volume มากเกินไปเพราะอะไรเพราะว่าแม้แต่เจ้าของเองเนี่ยถ้า
ค่ะ
volume เยอะๆเนี่ยบางทีมันเหมือนเงินที่กองไว้อะถ้าราคาหุ้นมันสมมติโอ้โหราคาหุ้นมันแพงมากเกินไปแล้วมันแบบโหมีคนยอมมาซื้อขนาดเนี้ยบางทีเจ้าของอาจจะบอกงั้นฉันขอตัดก้อนนี้ไปเลย
อืม
วุบพอเจ้าของขายปั๊บด้วยจำนวนมหาศาลเนี่ยคราวนี้หุ้นซึมอีกนานเลยนะครับตรงเนี้ยมันก็คือช่วงไอ้สิ่งที่ต้องระวังในการที่ดูหุ้นตัวเล็กนะครับว่าเอ้ยมันเราอยู่ในจังหวะนี้บางทีอย่างนี้เราควรต้องขายออกไปหน่อยนะครับคืออย่าโลภมาก นะครับแล้วเวลาที่บางครั้งจริงผมชอบนะหุ้นที่ขึ้นโดยที่ไม่มี
ค่ะ
volume อันนี้ก็ชอบเพราะว่ามันเป็นหุ้นเบานะครับ คือหลายคนไม่ค่อยสังเกตว่าคือคนจะกลัวอย่างนี้คนจะกลัวบอกว่าพอหุ้นไม่มี volume เนี่ยคนจะบอกโอ้กลัวออกไม่ได้ผมไม่กลัวเลยผมชอบมากหุ้นที่ไม่มี volume นะครับแต่ผมจะกลัวมากเมื่อมันมี volume นะครับซึ่งอันนี้ใช้กับหุ้นใหญ่ไม่ได้เพราะหุ้นใหญ่มี
อืม
volume ตลอดเวลานะครับมันก็จะแปลอีกอย่างนึงว่าหุ้นใหญ่มันจะไปไม่ค่อยไกลเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เล่นหุ้นใหญ่เนี่ยว่าจะเป็นรายใหญ่ๆพวกนี้ที่เล่นหุ้นใหญ่เนาะเขาก็ใช้ margin ดังนั้นเขาไม่สามารถทนถือได้นานนะพอขึ้นไปมันก็จะมีการผิดหวังเยอะสังเกตไหมคนเล่นหุ้นใหญ่เนี่ยคือผมก็ใช้ประสบการณ์โดยตรงมาเนาะ
ค่ะ
มันขึ้นมันจะไปไม่ไกลมันมีการพักลงมาแล้วพักลึกมากจนเราแบบว่ารู้สึกว่าแล้วเราจะถือมันทำไม
อืม
นะครับเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ค่อยๆเรียนรู้มาแล้วก็เป็นข้อสังเกตที่มาฝากกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณแพทมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับครับ